ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้พี่แซมเราก็ ลงจากรถแล้วนะคะ
เราอะไรแกเส้นเลย
แซม
พร้อมที่จะ
วันที่25
แต่งตัวนะคะ ตอนนี้พ่อเสกยังไม่ได้ลงนะคะ
5 โทรศัพท์
สักพักเราจะแต่งตัวเราก็จะเดินไปรอที่
อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
อีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อตั้งขบวนแห่มาที่นี่นะคะ เราจะไม่เอารถไปนะคะเพราะว่าแล้วก็แห่มาที่นี่เหมือนเดิมนะคะ
มาเมียงกระตาต่อบันแต่โทรศัพท์เรา
ก็ พี่แซมก็ลงมาจากรถกินหญ้าชิวๆนะคะ โอ้ ไหน
ยาวแล้วนะครับผมแซม
ปีนี้ยาวแล้วถึงปีหรือยัง
ฮะ
ตัดไปถึงปียัง
ยังครับยัง
ยังไม่ถึงปีนะคะ นี่พี่เสก พ่อเสกยังไม่ลงนะคะ งานนี้ช้างพลาย7 เชือกนะคะวันนี้
ลายทั้งนั้นนะครับ
พลายหมดนะคะวันนี้
เพราะว่าทีมงานต้องเทมา5เชือกครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าทีมงานทองเพชรเชือกไหนมาบ้างนะคะมีแต่ช้างพลายทั้งนั้นนะคะ พี่แซมชิวๆอาบน้ำก่อนนะคะก่อนที่จะแต่งตัว เพราะวันนี้แดดออกมากพอสมควรนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอแดดมาเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนะคะ
ทางเราเนี่ยบ้านหรอ
ฝนตกทุกวันนะคะ
โอ้
เพิ่งมีวันนี้นะคะที่แดดออกนะคะ
ดีใจนะ ดีใจมากฮะ ดีใจมากฮะ
อะไร ทำอะไรนะ
มามามา
โอ้
มา เดี๋ยวงาของเราจะสึก
งานไหนจะสึก งานในนิ้ว
งาที่มือ
<laughs> ไม่ได้ห่วงงานพี่แซมนะครับห่วงงานที่นิ้วมือตัวเองนะ <laughs> ก็เลย ไหนดูวิธีป้องกันงานสึกนะ ไม่ได้กลัวงานพี่แซมสึกนะคะ
งาบวช
นี่เป็นวิธีนะคะวิธีของควานเล็กนะคะ
ฮะ
กลัวงาที่นิ้วจะสึกนะคะ
ฮะ
ไหว้เสร็จนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะ
ในการเอาถุงมาใส่นะคะ
พาคอพลายนะครับลงแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว
ขัดงาพี่แซมให้ขาวๆนะคะงานในนิ้วไม่อยากให้ขาวใช่ไหมคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็น อำเภอเกษตรเนาะ
แม่นครับแม่นแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับพี่แซมอีกบ่ พ่อเจ้า
ฮะ
พรุ่งนี้พี่แซมอีกบ่
อะไร
พรุ่งนี้เอาพี่แซมอีกใช่ไหม
ครับผม
พรุ่งนี้พี่แซมไปที่ อำเภอสุวรรณภูมิใช่ไหม
ครับสุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมินะครับพรุ่งนี้นะคะพี่แซม
สิพาลงแล้วครับ
แต่ไม่รู้อยู่ตรงจุดไหนนะคะยังไม่ทราบนะคะ
มันหลายมันหลาย
บอกว่าออกจากสุวรรณภูมิ2 โลครับ
พอออกจากสุวรรณภูมิ2 กิโลนะคะ
ไป
FC แถวนั้น ใครต้องการอยากเจอตัวจริงเสียงจริงของพี่แซมแล้วก็
ก่อนเล็กนะครับ
พ่อควานเล็กนะคะ
มันหลายมันหลายครับมันหลายครับ
แถวๆนั้นนะคะออกจากสุวรรณภูมิ2 โลนะคะ
เบิ่งครับ
ไม่รู้เที่ยวไหนนะครับ
แต่ยังไม่รู้บ้านนะคะ เพราะว่างานนี้เป็นงานที่
ลงไปได้ครับพี่น้อง
เขาให้อีกนะคะเราไม่ได้รับเองนะ
นะครับ
ถอยถอยถอย ถอยได้ไหม ถอยถอย ถอยโอ้ดูพ่อปลายของเรากำลังลงแล้วครับ
พ่อเสกกำลังจะลงรถนะคะ อ๋อยังไม่ยอมลงครับยังไม่ยอมลง
จะรออะไรหรือเปล่าครับโปรเจกต์นะครับ
สงสัยยังเนาะคือบ่ลงเนาะ
ไม่ยอมลงจากรถนะคะโน่น
ถูเสยครับ
อยากถูบนรถอยู่นะคะ
เสยเลยครับเสยเลย
คันคันคัน
ลูกชายจนอาบน้ำจะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ
นี่นะ
ตอนนี้ควานเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะอุปกรณ์อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าคุณแม่ควาน
นี่ถอย
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขึ้นไปช่วยนะคะ
ใช้คนเดียวครับทั้งขับทั้งขี่ครับ
ช่วงนี้ พ่อควานก็ต้อง ช่วยตัวเองนะคะว่าช่วงนี้คุณแม่ยังไม่ขึ้นลง10 ล้อนะคะเพราะว่ามัน
แบบนี้ครับ
ก็จะลำบากหน่อยนะคะ ช่วงนี้คุณพ่อควานก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองนะ จิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะ
ครับผม มากกว่านี้มีอีกไหมครับ
ฮะ
มากกว่านี้มีอีกไหม
อ้าวยังว่างหลายวันใช่ไหมคะ
ฮะ
ยังว่างอยู่หลายวันใช่ไหมคะ
ยังว่างอยู่หลายวันนะครับ
ติดต่อมาได้นะคะ
อยากเดือนหนึ่งสมมติว่ามีอยู่31วันอยากมี35งานนะครับ
อยากมี35งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพ่อพลายนมเสกนะคะ
พอได้ช่วยครับอย่าเป็นการ
นนมา
นะครับ
ยังกินน้ำอยู่นะคะเพราะว่า ลงหลัง
บอได้เบิ่งจากไอ้
ลูกชายนะคะ นนคุณปู่บนอะไรอยู่นะคะ
โค้งเพราะว่าสร้างโครงสร้างแบบนี้ครับผม โครงสร้างแบบนี้ก็ คืออ้วนสุดก็คือในลักษณะแบบนี้แหละครับผม ผู้นำคืออะไรช่วยเนี่ยมัน นี่อันนี้ออกก็อะไร นี่แหละครับอ้วนนี่เบิ้งหน้าตาครับ
พี่แซมก็ต้องแต่งก่อนนะคะเพราะว่าพี่แซมไม่มีผู้ช่วยนะคะ
บอน้ำมันนี่เห็น
คุณพ่อมีผู้ช่วยนะคะวันนี้มีคนขับรถมาด้วยนะคะ
มันจะไม่ได้จอดขายน้ำมัน ฮะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนพี่แซม แต่งเสร็จนะคะ
ก็ต้องให้ค่อยๆหมุนไป
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ควานจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะชั้นแรกเป็นอะไรคะ
ชอบมาก
เปลือกโคนครับ
ชั้นแรกจะเป็นเปลือกกระโดนนะคะ
ๆแต่ก็ประหยัดได้ไม่ต้องไปละ
เพื่อ จะไม่ให้หลังร้อนนะครับ
เพื่อ หลังเขาจะได้ไม่ร้อนนะคะเป็นเปลือกไม้มันจะเย็นใช่ไหมคะ
เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ
ทีนี้ชั้นที่สองก็จะเป็น
พรมครับพรม
พรมนะคะพรมที่ไว้ปู พื้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โตแล้วครับจะไม่กัน
แล้วก็
ครับแต่ต้องเดิน
พรมเสร็จแล้วก็อะไรอีก
เพราะว่า
บล็อกอีกเพราะว่ากันไม่ให้แยงมันจะได้ไม่ต่ำหรือว่าไม่สูงข้างนึงใช่ไหม
ครับหมอแง่คนละครับผม
พอหลังจากเราใส่บล็อกใส่นี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ตามด้วยชุดนะคะทีนี้ ชุดจะอยู่ด้านบนนะคะ ชุดนี้เราใส่ได้ทั้งสองเชือกนะคะ ทั้งพี่แซมแล้วก็พี่ขวัญนะคะ
ทุกอย่างนะครับ
ด้วยกันหมดใช้ด้วยกันหมดนะคะ
ใส่ด้วยกันหมดเลยนะ
ทั้งแยงทั้งชุดทั้งควาน ทั้งตะขอ
ใส่ไม่ได้อย่างเดียวคือสนับงาครับ
สนับงาเพราะว่าพี่แซม งาใหญ่กว่าพี่ขวัญนะคะ เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นนะคะสนับงาคู่ใหม่ของพี่แซมนะคะ ใส่ไปแล้วจะดู ดีขนาดไหนนะคะ เอ้า พอเสกอาบน้ำยังมาถูต้นไม้อีกแล้วคะทุน ไม่ยอมมาแต่งตัวนะคะ ยังคันไม่หายตอนลงจากรถก็ถูรถนะคะ นี่ก็ไม่ยอมไปอีกนะคะต้องได้ถูต้นไม้ก่อนนะคะ นู่น ไม่ยอมนะคะไม่ยอม ต้องไปถูอีกรอบนะคะ ในขณะที่ลูกชายเกือบจะเสร็จแล้วอ่ะพอใส่ชุดแล้วต้องมีพรมข้างบนอีกแล้วคะ
ครับผมเพื่อไม่ให้ชุดเราขาดนะ
เพื่อไม่ให้ชุดขาดเพราะว่าแยงไปทับชุดบางทีอาจจะถูกันขาดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กันความสึกหรอ เพราะว่าชุดมันเป็น ราคาแพง กว่าจะได้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งนะคะ นะคะเดี๋ยวเราช่วยพี่แซมแต่งชุดก่อนนะคะ จะได้ช่วยใส่ถุงเท้า พี่แซมนะคะ แต่นี่เราจะให้พี่แซมดูนะคะพี่แซมจะช่วยคุณพ่อยังไงนะคะเมื่อคุณพ่อ โอ้ ใช้มือช่วยนะคะ เพราะว่างานพี่แซมจะยาวนะคะ
โอ้เรียนแล้วไม่ไปเรียนทำไมได้แสดงห้องเป็นครูเลย
ใช่ป่ะ
ก็อาทิตย์โบ๊ะเนาะ
โอ้ เอาละครับ พอเสกเป็นยังไงครับไม่ยอมออกจากต้นไม้นะครับไม่ยอมนะคะ ไม่รู้คุณพ่อคุณปู่จะพาพ่อเสกออกจากต้นมะขามนี่ได้หรือเปล่านะคะ ในขณะที่ พี่แซมเราแต่งตัวจะเสร็จนะโน่นรถแห่มาแล้วนะครับ พ่อเสกเรายังไม่ยอมนะครับรถแห่ไปแล้วนะครับ ยังมันอยู่นะคะเอา
โอ้
อะไร
ผมอ้อยชอบทำ
สงสัยตอนมาคุณปู่ไม่ได้พาถูต้นไม้หรือเปล่านะคะ
ถูมาแล้ว
ถูมาแล้วโอ้แต่ยังอยากถูอีกนะคะ
ต้นเก่าๆมันถูแล้วมันไม่ค่อยเหมือนต้นใหม่ๆ
ไอ้เจ้า
ฮะ เป็นไร
พูดขาดข้าง ผมมันคนกี้
ไหนถุงเท้าโยนถุงเท้าลงมานะ มาแล้วปะ
มันโยนลงไปตั้งแต่สมัยไหนครับ
<laughs> เดี๋ยวก็เหลือผ้าพันคอสนับงา ถุงเท้านะคะแล้วก็ชุดคลุมหัวนะคะ ลูกชายใกล้จะเสร็จแล้ว คุณพ่อไม่ยอมออกจากต้นไม้นะคะ
ต้องยังว่าจริงหรอ
เดี๋ยวเราช่วยใส่ ผ้าพันคอนะคะนานๆอย่าไปกินข้าวเข้ามา
อย่าไปกินอีเตี้ยนะลูก
พี่แซมหอมอันนี้นะคะนี่ใน ผ้าที่คลุมไว้นี่คือ ข้าวนะคะ
คืออีเตี้ยครับ
ข้าวพันธุ์อะไรนะเขาบอกเมื่อกี้พันธุ์อีเตี้ยนะคะไม่รู้พันธุ์แบบไหนนะคะนี่
พันอีเตี้ย ข้าวเหนียวนะครับ
ดูนะคะนี่จะเป็นข้าวนะพี่แซมจกหลายรอบแล้วนะคะนี่
หอมหอม
หอมนะคะหอมข้าวใหม่เขานะคะ ดูพ่อเสกจะยอมออกไปหรือเปล่านะคะ
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วนะคะ
คลุมด้วยใบไม้ข้างบนนะครับ
<laughs> อาบน้ำเย็นๆแล้วก็ถูตัวนะคะ ชุดคลุมหัวพี่แซมก็เริ่มจะหมดสภาพแล้วนะคะ
ใช้สองเชือกนะครับ
เพราะว่าใช้สองเชือกนะคะมันก็เลยจะดูแบบ ทำงานหนักหน่อยนะคะ เดี๋ยวโครงการว่าจะทำชุดหัวใหม่นะคะ
ใจเย็นครับ ให้เข้าพรรษาปีหน้าก่อนครับ
โอ้ยเข้าภาษาอีก
ครับ
เอาค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะแซมครับ
ครับพี่แซม ครับ เลี้ยงด้วยลูก โอเค
สวัสดีค่ะ